โอเค สวัสดีครับพบกับ kimzaTV อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามาเจอกันในเกม Seven Knights หลังจากที่เราเสียไป สามร้อย เพชร แต่ครั้งนี้เราไม่ถอดใจ เรามีอยู่ เก้าร้อย เพชร วันนี้จะไปหาให้ได้ ซึ่งก็มีตัวแดกเงินมาอีกแล้ว ไปจำนวน ห้า ตัวนะครับ เออ มี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน โอเค พวกนี้นะครับ โอเค มันจะมี เออครีนครีเอ้ย ช่างแม่ง แล้วก็มี เอออย่างนี้ โอเค
排除。
แล้วก็จะมีอีกกล้ามน่าเกลียดนี่แบ็กกายไม่เอาไม่สน
クラウドベリーちゃん、
เจม
再始動
เจแจม
ある。
ใช่แจม เจมพองแจม
遊んでもいいけど、
แล้วก็แจ็คโอ ซึ่งวันนี้ผม
これすごいよ。
มาเพื่อเอาแจ็คโอกับ
遊んでもいいけど、遊んでもいいけど、クラウドベリーちゃん、
กับ แจมเท่านั้นนะครับ
再始動ある。
โอ้ยหุบปาก เราจะสุ่มนะครับ ซึ่งจำนวนสุ่มครั้งนี้เป็นจำนวนที่เยอะผิดปกติ แต่ทุกครั้งเพราะผมเก็บมันด้วยการแบบอดออมก็จะได้จำนวนรูบี้นี้มา เพราะฉะนั้น ผม ไม่รู้จะวินวอนมากไปหรือเปล่า แต่ขอ ขอสามคนที่ผมต้องการ สองตัวผู้ชายกูไม่เอา กูอยากได้แค่สามตัวก็ได้ผู้หญิงทั้งหมดทั้งหมดเลยเป็นผู้หญิง ซึ่งไม่รู้จะขอมากไปหรือเปล่านะ โอเค มาเริ่มสุดที่กล่องแรกกันเลย ตื่นเต้นเหลือเกิน โอ้ย เปิดแล้วครับ เปิดแล้ว โอ้โหยอืม โอเค อุ้ย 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 ไอเชี่ยการ์ดทองสองใบ ไอ้สามใบเหี้ยน้ำตาจะไหล โอเค เราจะเปิด เปิดทีละ เปิดทีละกล่อง เอ้ย เปิดทีละใบนะครับ หน้าคุ้นๆ นี่มัน Oh my god เจ้าโซอี มึงมาอยู่ในเซตนี้ยังไง แต่ไม่เป็นไรหรอก เรามีอีกสองอะชื่อ แจม ได้ไปแล้วแจม เย็ดเค อ่านว่าแจมใช่ไหม โอเค ต่อไป สุ่มอีกหนึ่งครั้ง เออ สาวน้อยของเราก็ยังไม่ออกนะครับ ก็คือ แจ็คโอ ยังไม่ออก โอ้โห เหมือนเมื่อกี้เป๊ะ น้ำตาจะไหล โอ้ พระเจ้า พระทรง เอ้ย นาจา นาจาคุง โอเฟลมากครับ นาจามา อะไร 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 เฮ้ย เออ มัน มันเป็นผู้หญิง ผมก็โอเค เอ้ย แจ็คโอ มาหน่อย ใช่แจ็คโอป่าวะ จำชื่อไม่ได้ แจ็คโอ แจ็คเค แจ็คโอ มาแล้ว แจ็คโอ มาแล้ว วู้ แจ็คโอ มาแล้ว เออ แจ็คโอ มาแล้ว แจ็คโอ มาแล้ว ป่ะ ไปนอนกันดีกว่า ไม่ใช่ละ เหลืออีกสามร้อยรูบี้เท่านั้น ขอแจ็ค โอ้ย เชี่ย ให้ตายเถอะฉันรู้ว่าคนตัวของเรามีเยอะนะเนี่ยแต่ไอ้จะให้กูขายอะไรทิ้งดีละเนี่ย ให้ตายเถอะตายไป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 เกะกะลูกตาขายทิ้งไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะมีกี่ตัวเนี่ยเรามีเยอะเรามีเต็มเลยเหรอเฮ้ยแย่จริงเอายังไงดีล่ะเนี่ย โอ้พระเจ้ามันก็เยอะอยู่นะเนี่ยพระเจ้าพระสงฆ์เอายังไงดีล่ะเฮ้ย ต้องกำจัดออกไปเยอะมากเลยนะเนี่ยให้ตายเถอะ จะว่าไป ไอ้สองตัวที่ได้มาครั้งที่แล้วก็ยังไม่ได้อัพเลยนี่หว่า เออทำไมกูไม่อัพวะเออช่างมันแล้วกัน ให้ตายเถอะง้อคงก็ไม่ได้อัพแย่จริงเรา งั้นขายสามดาวทิ้งแล้วกันให้ตายเถอะเอ้ยไม่ไม่เสียดายสามดาวเอาไปอัพธาตุหน่อยแล้วกัน
Do you seek for more power?
เอาไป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 หุบป่าแล้วทำไป กูกดข้ามได้ไหมเนี่ยรำคาญเออไอ้เชี่ยทะเอ้ย กูแค่อยากให้มึงไปกันอย่างดีๆเฮ้ยตายเถอะ
Seek for more power.
อ่ะไปก่อนเลย โอ้เพลงกันนี้นะครับมันมากบอกตรงมันมากเพลงนี้มันมันมากอืมโอ้ยโอเค ตอนนี้ก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่พอนี่หว่า พอที่ไหนละอีบ้าเอ้ย อ่ะขายขายสามแมวเหมียวแล้วกัน
You already?
ขาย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  พอพอประมาณนี้แล้วมั้งโอเค โอเคแล้วล่ะ โอเคป่ะวะน่าจะโอเคแล้วล่ะโอเคสุ่มต่อสุ่มต่อเรามีเงินเรารวย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องระดับ A จะได้นี่หว่าเดี๋ยวถ้าเปิดกล่องนี้ได้แล้วได้ระดับ A นะครับผมจะเปิดกล่องระดับ A ทันทีเลยผมไม่รอถึง S ขี้เกียจรอแล้ว กดข้ามแม่ง โอ้ยไม่น่ากดข้ามเลยกูกดข้ามแล้วเจอหาอะไรวะเนี่ย ตรงกลางครับ แจ็คโอ แจ็คโออีกตัว กูทำสามสองก็ได้แจ็คโอนะแจ็คโอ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  กูนี่สุดเลยเฮีย <laughs> ไม่ใช่แจ็คโอชิบหายแล้วเอาไงดีล่ะเนี่ยกู โอเคครับแต่วันนี้ก็โอเคอยู่นะได้สามตัวที่ผมต้องการเลยนะเนี่ย เอ้ยเหมือนก็สุ่มทีละเหมือนสุ่มสามกองก็ได้มาสามตัวพอดีนะผู้ชายบอกว่าไม่อยากได้ก็ไม่ได้เลยเว้ยผู้ชายโอ้ ให้ตายเถอะได้ตัวซ้ำอีกตัวนึงนะก็คือเอ่อ เอ่อชื่อเฮียอะไรเนี่ย แรมลิทันแรมลิแรมลิแรมลิ แรมลิทิน ทอ อะลอ แอมลิทัน ช่างแม่งอ่านยากชิบหายแอมลิทัน โอเค โอเควันนี้ก็ขอจากไปเพียงเท่านี้นะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนสิถึงระดับ A ป่ะเนี่ย เฮ้ยแรง A โอ้โหเดี๋ยวดูแรง A ได้อะไรมั่ง เออใบสวิตเรื่องอุปกรณ์อะไรเรื่องธาตุใบเลือก พระเจ้าถ้ากูได้กุญแจมันน้ำตาไหลเลยมั้งเนี่ยเอาละเราจะแลกกล่องกันแล้วนะครับหนึ่งสองเฮือ อ้าว เฮ้ยมันมาแล้ว
Maple is the mail.
เปิดเลย โอ้ ได้เลือกธาตุเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเรากดออกอะ ก็เลือกธาตุอยู่ดีนะครับโอเคถ้าอย่างนั้นก็ขอเป็นธาตุอ่ะมืดแล้วกัน เออกล่องระดับเอกูได้เลือกธาตุ ฉันเอาแกไม่นะคะเสด็จพี่แกต้องเป็นธาตุของฉัน ไม่อย่างนั้นบอกว่าเลือกธาตุ เฮ้ยคนละธาตุแล้วไอ้บ้าให้ตายเถอะ วันนี้เราได้มาเป็นจำนวนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวไอ้บ้าเอ้ย วันนี้นะครับเราได้มาจำนวนสามตัวสามตัวถ้วนเลยเป็นผู้หญิงล้วนๆนะครับซึ่ง
遊んでもいい、
แจ็คโอไม่ได้สองตัวนะครับตอนแรกผมคิดว่าน่าจะได้สักสองตัวแต่แบบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
遊んでもいいけど。
ไอ้ใครใครคิดจะไป แบ็กกายไม่คิดจะเอาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็รู้สึกดีครับที่เราไม่ได้เลยแต่ถ้าอยากได้จริงๆคือนี่ครับเนี่ย
クラウドベリちゃん、
คือแจมแจมแจมให้ตายเถอะเพราะว่าเขามี skill
最初のクラウドベリちゃん、
เตะแล้ว cooldown นะครับเป็น
最初
skill ที่ดีมากเลยเตะแล้ว cooldown นะครับถ้าเป็นหกดาวจะ cooldown ไปสิบวิหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันซึ่งก็ดีเหมือนกัน
クラウドベリちゃん。
ตอนแรกว่าจะทำเป็นสี่สิบเลยนะรู้เปล่าแต่แบบ ดูจากสภาพตอนสุ่มนี่คงไม่ได้แล้วล่ะโอเคแล้ววันนี้ก็ขอ bye bye ไปก่อน bye bye แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าทำอะไรก็รอดูแล้วกันนะจุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะ และก่อนสาวน้อย